สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องบ่าวจิมครับ ช่องกับเขยอีสานเนาะท่านผู้ชม มาตอบคำถามหมู่เนาะ โอ้ยว่าหยอดน้ำกรดแล้วทำให้หน้ายางตายนึ่งไหมนี่ เพื่อนเพิ่นตอบคำถามตอบคอมเมนต์ มันถามมาเนาะว่าเราหยอดน้ำกรดแล้วมันจะกระเด็นไปโดนหน้านี่ ไปโดนหน้าตรงนี้แล้วทำให้หน้ายางตายนึ่ง ผมใช้น้ำกรดมานานแล้วครับท่านผู้ชม นี่ตายหนึ่งนี่ตายหนึ่งนี่ตายหนึ่ง นี่ <laughs> เออ นี่เดี๋ยวจะเว่าจะฟังครับท่านผู้ชมว่ามันแมนบ่ บริเวณที่มันตายนึ่งมันก็จะตายครับท่านผู้ชม บริเวณที่มันตายนี่ เออ บริเวณที่มันไม่ตายมันก็ไม่ตายเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันก็ออกอยู่ครับท่านผู้ชมนะ สอง นะบริเวณที่มันไม่ตายมันก็เรื่อยๆครับท่านผู้ชม เนี่ยยางสวนนี้ก็หลายปีแล้วครับท่านผู้ชม เออ นะ ยังย่อยดีอยู่ นี่โอ้ตัวดี ต้องได้เปลี่ยนถ้วยได้นี่ เบิ่งนะ มันออกดีนะ การหยอดน้ำกรดนี่ ผมก็ มีส่วนไหมนี่บาง ถามว่ามีส่วนไหมผมก็ถ้าว่าเราหยอดใส่หน้ามันตรงๆนี่ ก็ก็ก็สิมีส่วนอยู่ผมว่าได้ แต่นี่เราหยอดนี่เดี๋ยวผมจะสาธิตการหยอดให้เบิ่งได้ มันน้อยมากเพิ่นว่า โอ้ยเนาะ จริงๆแล้วหน้ายางที่มันตายเนี่ยเกิดจากสาเหตุอย่างเนี่ย สาเหตุจริงๆคือการที่เรากรีดยางนี่เลยท่านผู้ชม การที่เรากรีดยางออกมา ยางมันไม่รู้หรอกท่านผู้ชม <laughs> ว่าเรากรีดออกมานะมันคิดว่าเป็นอะไรที่มาทำลายต้นมัน ทำร้ายหรือทำลายต้นของมันนะสัญชาตญาณของ พืชที่มียางนี่ ทุกอย่างท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นไม้ยางนาหรือว่าไม้ เกือบทุกอย่างแหละท่านผู้ชม ถ้าเป็นสดนะมันสิ หลั่งสารพวกนี้ออกมาเนาะแต่ว่าเผอิญต้นยางพารามันใช้ประโยชน์ได้เนาะ ยิ่งเรากรีดมันก็ยิ่งออกได้ท่านผู้ชมออกมากออกน้อยเนี่ยมัน ก็แล้วแต่เนาะท่านผู้ชม เห็นบ่ถ้าแมลงมันคิดว่าเราเป็นแมลงเนาะเรามาทำร้ายต้นของมันนี่ เพื่อจะทำลายต้นของมันมันก็เลยขับสารตัวนี้ออกมา ยางตัวนี้นะเพื่อจะขับไล่แมลงแล้วก็ ฆ่าเชื้อโรคไปในโตแล้วล่ะท่านผู้ชมเออแล้วก็สมานแผลของมันล่ะ เออเหมือนกับเลือดของเรานี่แหละท่านผู้ชมคิดง่ายๆไม่ต้องคิดไปบูไม่ต้องคิดไปไกลนะ ผู้ลางคนบอกโอ้ยเนาะ เรื่องหน้ายางตายนึ่งเนี่ย ผมเฮ็ดยางมาหลายปีเจ้า ทันยุคบ่ ทันยุคที่ว่าก้ำกึ่งอะนะ ผมนี่โอ้ตายแล้วมื้อนี้ยาง มื้อนี้ ยางเป็นหยังคือออกเถอะฮะ เข้าหน้าหนาวแล้วบ่ฮะต้นที่ล้นถ้วยก็ล้นนี่ เออ โอ้ ฮอดไสล่ะเจ้าเข้าไปในยุคนั้นบ่ ยุค ผมนี่ก้ำกึ่งยุคยางแผ่นกับยางก้อนถ้วยเด้นี่ยางก้อนถ้วยนี่ ไม่เกินยี่สิบปีนี่มานี่บ่เกินยี่สิบปีนี่ละ เออ ผมนี่อยู่ ก้ำกึ่งนี่ผมเฮ็ดยางแผ่นตะกี้นะ ยางแผ่นก็หน้ายางตายหนึ่งเหมือนกัน ยางแผ่นนะเออ ไม่ใช่เฉพาะ เราทำ <laughs> คุณทันไหมนี่หยดยุกยุกอันเอาน้ำส้มสายชูเบิ่งเด้อเราหยอดน้ำกรดนี่เราหยอดแค่นี้นะท่านผู้ชม นี่ นี่แล้วก็เราก็ค้นนี่ เราก็คนนี่ คนให้มันดีๆเข้ากันอย่างนี้มันก็เหนียวเนาะท่านผู้ชม เนาะ เออเราก็คนอย่างนี้เนี่ย จบเลยได้นี่นะ แค่นี้นะจากการหยอดแต่ละครั้งนะมันก็อยู่กับเนื้อยางเนาะ โอ้ต้นนี้บ่ออกแหละ ต้นนี้บ่ออกแหละยางสวนนี่ ยางสวนนี่รุ่นของก่อนพ่อใหญ่ทักษิณจักน้อยเนาะท่านผู้ชมนี่ เอออันนี้ซื้อมาปลูกเอง นี่ นี่ นี่ยางรุ่นนี้ รุ่นพ่อใหญ่ทักษิณก็ออกดีเด้ยางนะที่เขาแจกนะ อืม นี่ ท่านผู้ชม มันปุ๊ สมัยนั้นเฮ็ดยางแผ่นยางแผ่นแล้วก็เพิ่นสิบ่กล้าได้เนาะเพิ่นสิบ่กล้าหยอด เพิ่นสิบ่กล้าหยอดน้ำน้ำน้ำตัวนี้น้ำกรดใส่ถ้วยยางนี่เพิ่นเอาหยัง เป็นยุคที่แบบว่าขายแบบน้ำส้มสายชูนะ <laughs> เฮ้ย ทันอยู่บ่ ทันอยู่บ่ ทันยุคน้ำส้มสายชูบ่ นั่นก็น่ายางตายแล้วนั่นก็บ่ได้เกี่ยวกับน้ำกรดตัวนี้ท่านผู้ชม เออแต่ว่าหยอดใส่จังซี่มันสิตายบ่ข้อยก็บ่ทันได้ลองข้อยก็บ่ลอง ก็บ่มีไผลองดอกเนาะ <laughs> ถ้ามัน บ่ควงปานใดเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ แล้วก็ ผ่านมายุคน้ำส้มสายชูแล้วก็แซ่ แซ่อันนั้น อันหยังทารักแร้นะ <laughs> อันที่ว่าเฮ็ดให้น้ำมันใสน่ะหินส้มน่ะเออ แช่หินส้มก้อนใหญ่ๆน่ะก้อนใหญ่ๆเลยแช่ใส่แช่ใส่ถังถังสีน่ะ แล้วก็ตักเอาน้ำส้มมานั่นน่ะอันนั้นก็ยังตายอยู่ท่านผู้ชมหน้ายางตายนี่มันเกิดจากการเฮากรีดแล้วก็กัด มันขาดสารอาหารเนาะ เอาธันวา ถ้าคุณนี่เอ้ยท่านท่านผู้ชม ถ้าคุณแบบ ถ้าคุณแบบว่า เปิดหน้ายางใหม่เอาว่าซั่น เปิดหน้ายางใหม่แล้วมีได้เจอเปิดหน้ายางสรุปว่ายางคุณหกปี แล้วคุณนี่เปิดหน้ายางใหม่เอา แล้วพ่อหน้ายางตายหนึ่งนี่ เอิ้นบ่าวจิมไปทายนี่ เอิ้นไปหาทายให้เบิ่งนี่ส่งมาให้เบิ่งนี่ มันบ่มีบ่าวจิมเปิดมาหลายสวนแหละ เออ เออ แบบเปิดหน้ายางใหม่ไม่เจอเลยท่านผู้ชมเลยหน้ายางตายหนึ่งนะ เออ เจอตอนที่เรากรีดไปแล้วเดือนสองเดือนนี่หรือว่าอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยมีจังชันนะเปิดใหม่ๆเนี่ยมันก็ซึมน้ำมันก็ออกมาทุกต้นเลยเออไม่ว่าจะเป็นต้นกระแดงจังซี่นี่ แต่ว่าพอเรากรีดไปสักพักเนี่ยมันก็ตายของมันเองเนาะ นะผมเลยสรุปว่าจากการกรีดแล้ว <laughs> แล้วมีส่วนไหมนี่ผมก็ว่าน่าจะมีส่วนอยู่เนาะเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดน้ำหมักเพิ่นว่าน้ำหมักก็ดีครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันเฮ็ดบ่เป็นนี่แล้วเนาะจักสิหาสูตรอยู่ไสเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมอู้มื้อนี้น้ำยาง อันนี้เว้าสู่กันฟัง พูดให้กันฟังครับท่านผู้ชม พูดให้กันฟังทำให้ดูอยู่เห็นถ่ายแบบเว้าแบบ ธรรมชาติธรรมชาตินี่แหละเนาะ เออ พูดแบบธรรมชาตินี่ ถามว่าเฮ็ดยางโดนมาแล้วโดนละบ่จังซี่ เคยทันทันทันยัน เออผมทำยุคยางแผ่นก็ทำท่านผู้ชม ยุคยางแผ่นก็ทำเนาะนี่ยางก้อนถ้วยนี่ หากะมา ยางก้อนถ้วยที่หยอดน้ำกรดใส่ถ้วยนี่มันหากะมาเออ มานำหลังเออ ตะกี้ตะสั้นภาคใต้เขาก็บ่โค่นแหละถ้ามันกรีดและอมตะเนาะท่านผู้ชม <laughs> ก็บ่ ถามว่ามันมีปัญหาไหมแบบมันมันก็ ตอบบ่ได้มันสรุปเฮาหยอดน้อยเดียวน่ะจี๊ดจังซี่นี่ ปึ๊บจังซี่เฮาก็คนเนาะท่านผู้ชม คนอย่างงี้นี่ เวลาเฮาคนเนี่ยก็ต้องคนนานๆหน่อย นี่ให้มันเหนียวๆอย่างงี้นี่ นี่มันก็แห้งท่านผู้ชม ฝนตกนะ ฝนตกมันก็อาบซะเนี่ยเจ้าคิดเบิ่งเอาบริเวณพื้นดินนี่ มันใหญ่ไพศาลนี่มันแค่ บริเวณนี้เศษหนึ่ง มันก็ จากการที่เราหยอดแล้วเวลาที่ฝนตกมันก็ มันเป็นอุตสาหกรรมนะเนาะถ้าเฮาสิไปใส่แบบน้ำมัก มันลำบากกับเฮาเลยเฮาผมพูดในเรื่องที่มันง่ายๆท่านผู้ชม นี่นี่แค่นี้บ่พอข้าวนี่แข็งแหละนี่ นี่ นี่ฝนมาก็ทันครับท่านผู้ชมนี่ นี่ เปลือกสองเลยนี่เปลือกสองงามบ่กรีดยางนี่ นี่ นี่ นี่กรีดนี่นี่นี่เป็นยังไงใหญ่บ่ต้นยางกรีดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยว ถามว่ามันต้นใหญ่ๆนี่มันตายไหมเดี๋ยวมันก็ตายมันมีอายุขัยของมันครับ เออ ถามว่าเฮานี่สิกับต้นยางนี่ไผสิยืนกว่ากัน เออเอามื้อนี้บ่าวจิมไปแล้วครับท่านผู้ชม หวังว่าคลิปนี้ครับจะมีประโยชน์ เออเว้าสู่กันฟังเนาะอย่าสู้ๆให้กันดิ <laughs> เอ้าสวัสดีสำบายดีเตอละลือ